ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องรวมคลิปยิงหนังสติ๊กนะครับ วันนี้เราจะพาไปยิงนกนะครับ มีคนเรียกร้องเข้ามาอีกแล้วนะ ช่วงนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ว่าทำไมถึงไม่ค่อยทำคลิปยิงนกเลยนะครับ พอดีผมก็อยากไปเน้นยิงปลาด้วยนะครับ อยากทำหลาย ๆ อย่างนะครับ มันจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ อยากทำหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ สิ่งให้พี่ๆน้าๆน้องๆดูนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาพาไปยิงนกนะครับ กับง่ามขวัญใจผมตัวเดิมนะครับ Slingshot หัวตัดนะครับ ยางตัวเดิมนะครับ TC 0.55 นะครับ ใครสนใจก็ inbox เข้ามาได้เลยครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปยิงนกกันดีกว่านะครับ วันนี้ก็ ตอนเที่ยงนะครับ ร้อนมาก จะออกมาตอนเช้าก็ไม่มีเวลานะครับ ต้องดูลูกนะครับ เราก็จะมีเวลาออกมาตอนประมาณเที่ยงบ่ายๆนะครับ ก็ มาลุ้นกันครับ มาเชียร์กันครับว่าวันนี้เราจะหานกเขาชวาได้สักกี่ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เรียบร้อย ไปแล้วหนึ่งตัวครับตอนนี้เหลืออีกหนึ่งตัวสองตัวครับ โอ้โดนแล้วนะครับ ไม่ตกนะ ตกไหม ฮะ อีกตัวหายไปไหนไม่รู้นะครับ เดินหาอีกตัวก่อน น่าจะไปแล้วแหละผมว่าไม่อยู่แถวนี้แล้วแหละ โอเค Slingshot นะครับนี่ หัวตัดแม่นเหมือนเดิมครับสุดยอด เรียบร้อยครับ เข้าจุดตายนะครับตัวนี้ นัดเดียวครับเข้าหลังนะเมื่อกี้หันหลังให้ผม ทะลุครับ Slingshot ครับผม จวดจริงๆจวดจริงๆตัวนี้สุดยอดครับ เรียบร้อยครับ นี่ไงเจอแล้ว ช่วงนี้เป็นไรไม่ค่อยได้ยิงนกแล้ว ยิงไม่ค่อยจะแม่นเลยนะ เขาชวาอีกหนึ่งตัวนะครับ แม่นเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยหนึ่งตัวครับ Slingshot นะครับยอด โดนแล้วนะครับ หนีเข้าไปอยู่บนต้นไม้นู่น เรียบร้อยครับหนึ่งตัว Slingshot เรียบร้อยครับ โดนแล้ว เรียบร้อย โอ้มีอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เห็นอีกตัวหนึ่งนะครับไปไหนแล้ว เขาใหญ่ครับเขาใหญ่ เต็มเต็ม นี่ครับเขาใหญ่นะครับไม่ใช่เขาไฟนะ นี่ ระยะไกลด้วยนะครับ โดนดังโป้ครับนัดเดียว อยู่ครับตายแล้ววันนี้นะ โอเค เรียบร้อยครับ เขาใหญ่อีกหนึ่งตัว น่าจะโดนหัวนะตัวนี้ โดนหัวแน่นอนครับ ไม่โดนหัวโดนหลังเข้าหลังนี่นะครับ ทะลุแน่นอน นี่ หัวตัดอา Slingshot ยิงเพลินเกินห้ามใจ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  เอ้ย เรียบร้อยครับ โอ้ยังไม่ตาย ซ้ำใกล้ๆนะไม่ค่อยโดนแปลก ยิงใกล้ๆไม่โดนอะไรวะเนี่ย ซ้ำไม่โดนครับพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องยืนไกลๆซ้ำนะครับ เรียบร้อยอย่างเงี้ย โอ้ slingshot อีกแล้วครับผม แม่นเกิน เรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับ เขาชวาอีกเช่นเคย เรียบร้อยครับน็อก สวยงามครับ ยางแรงได้ใจจริงๆ เต็มถุงแล้วครับตอนนี้เต็มถุงแล้ว เดี๋ยวก็กลับบ้านได้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ตกไหน อยู่ไหน หาอีกแล้ว เกาะอยู่กิ่งนี้ไปใจแกตะกี้นะ นี่ไง หมานจริงๆครับวันนี้ งามเขาดีครับ หนึ่งตัว อ้าวอีกตัวไปแล้วเหรอ สุดยอด หมายโกด เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โหบินไหวอยู่เว้ย ต้องตามละต้องตามละ ตาม เมื่อกี้โดนเต็มเต็มอกเลยนะครับ มันน่าจะไม่เข้าจุดสำคัญนะ มันเลยไปต่อได้นะครับ เดี๋ยวลองไปส่องดูอีกแป๊บหนึ่งว่ามันตกข้างหน้านี่ไหม ผมเห็นมันบินลงตรงนี้นะครับ มันบินไม่ไหวแล้วนะ ไม่เจอครับ ไปไหนเนี่ย ผมว่ามันต้องมุดอยู่แถวในนี้แหละ เอาเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย มันแอบเก่งนะครับไม่นี่ไงนอนตายตรงนี้เลยนะครับ บินไปได้นิดเดียวน่าจะทะลุครับ แล้วก็ไม่รู้ตัวว่า นี่ไงครับ โดนเข้าตรงนี้นะครับ เต็มๆนะครับ ทะลุแน่นอน โอ้แต่ว่าตัวนี้แข็งแรงมากๆนะครับ คือมัน ทุกตัวที่ผมยิงระยะประมาณเนี้ย ถ้ามันเข้าจุดนี้คือจุดตายนะครับ มันจะ บินไม่ได้แล้วนะ แต่ตัวนี้ยังบินได้นะครับ มันบินมาตายตรงนี้นะครับ สุดยอด
ครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ไปยิงนกเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้มา 12 ตัวนะครับ
3 ตัว
แล้วก็หาไม่เจอ1ตัวก็รวมเป็น 13 นะครับ แต่ไม่นับละนับ 12เอา ได้เขาใหญ่นะครับ 1 2 3 ตัวนะครับ
นี่ครับ
แล้วก็เขาชบานะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะครับ อาวุธวันนี้นะครับ ก็หัวตัดแบรนด์อาร์ Slingshot นะครับ
นี่อันนี้ช่วยมันนะ
ยิงเพลินเกินห้ามใจนะครับตัวนี้
นี่ครับดู
แป๊บหนึ่ง
ครับทุกคน
ยิงเพลินเกินห้ามใจนะครับ ใครสนใจนะครับมัดจำ500 บาทนะครับแล้วก็รองานจากประเทศเวียดนามได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับมัดจำ500 บาทนะครับ ราคาเต็มนะครับ 2,000 บาทนะครับ
ไอ้ฟ้าไม่รู้แล้วพ่อบี
ใครอยากได้ก็
พ่อ
inbox เข้ามาได้เลยครับแล้วก็
พ่อบีพ่อบีครับ
ยางนะครับยาง TC ใครอยากได้ก็ เส้นละ20 บาทนะครับมัดพร้อมใช้นะครับก็ inbox เข้ามากันได้เลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มายิงนกให้ดูแล้วนะครับแต่คงจะไม่ได้ทำอาหารให้ดูนะครับเพราะว่า
พ่อบี พ่อ
มันเย็นแล้วนะครับผมก็เหนื่อยด้วยนะครับแต่นกที่ยิงได้มานะครับผมก็จะทำอาหารทุกครั้งนะครับเพราะว่า ผมยิงเข้ามาแล้วผมต้องเอาเขาไปทำอาหารเอาไปกินนะครับโอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ